สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอน Shuu ค่ะ
นกชูค่ะ
วินนี่ชูค่ะ
VIP แพรชูค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังฝึกซ้อมเพลงของเราอยู่เนาะ ก็มีซ้อมเต้นซ้อมร้องค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็ได้แต่ซ้อมแหละ ซ้อมไปเรื่อยๆให้มันชิน แล้วก็ออกผลงานออกมาจะได้แบบดีเยี่ยมที่สุด ทุกคนจะได้ไม่ต้องผิดหวังค่ะ
ค่ะนกก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ จาก
สบายสุดอะ
ลาดกระบัง สบายที่สุด ว่างชิลที่สุดในวงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างเดียว แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอุบไว้ก่อน เอาไว้ให้มันสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาโปรโมทนะจ๊ะ
ค่ะก็ มาซ้อมค่ะไม่มีอะไรนะคะ เป็นปกติของสาวๆอย่างเรา
ใช
มาผชันความสวยกันทุกอาทิตย์
่
โอ้โห
ทุกวันด้วย ชวนกันกินนะคะ แต่ว่าเรื่องเต้นแล้วก็เรื่องร้องเพลงเนี่ย พวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ซ้อมน่ะ
แล้วก็ คอยดูผลงานของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้แพรจะอยู่ในช่วงใกล้สอบค่ะก็ สภาพเป็นอย่างนี้แบบต้องอ่านหนังสือแล้วก็เรียนนิดนึงหนักหน่อยอะค่ะ ก็จะเน้นไปเรื่องซ้อมค่ะ แล้วเราก็จะซ้อมเพลงที่ไม่ใช่ของตัวเองด้วย ก็คือซ้อมเพลงข้างนอกค่ะ เพื่อสำหรับโชว์ในงาน
อืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เพลงของพวกเราก็เป๊ะกันเรียบร้อยแล้ว
น่ารักสุดๆอะเนาะใช่
ก็จะเน้นหนักไปเรื่องการซ้อมร้องอะค่ะ
อืม
ให้แบบ performance ออกมาให้ดีๆค่ะ
ก็พัฒนาการการร้องการเต้นอย่างแรกเลยคือของนกเนี่ยเรื่องการร้องเพลงที่เห็นว่ามันแบบเปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลยค่ะเพราะตอนแรกนกจะเป็นคนที่ใช้ช่องเสียงที่ผิดมากๆ เพราะว่าจะชอบร้องเพลงเสียงหลบตลอดเวลา แต่ว่าพอได้เรียนก็เลยพอจะใช้เสียงเต็มได้ ดีขึ้น
อืม
มันก็จะมีบางทีที่แบบสมมติมันสูงขึ้นไปหน่อยไงนกก็จะใช้เสียงเต็มไม่ค่อยได้เพราะว่ามันแบบมันจะเหมือนคนบีบคออยู่ แต่ก็คือน้อยกว่าตอนแรกเยอะมากอะค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามก็จะเห็นว่าแบบร้องดีแบบดีขึ้นแบบมหาศาลเลยทีเดียว
อืม อืม
<laughs> แล้วก็เรื่องการเต้นก็เหมือนกันใช่เรื่องการเต้นก็คือตอนแรกมานกจะอยู่ในพวกที่แบบว่า
เราร้องดีจริงอืม
ค่ะจะรำไทย ค่ะ
แต่ก็ดีค่ะที่ได้น้องแอนคอยสอน ก็เลยแบบว่าตอนเนี้ยก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งเลยแหละ
เขิน ดีขึ้นเยอะเลย
อืม
ค่ะของวินนี่นะคะก็
ตามอายุเราเล่น
หึ
ถ้าครั้งแรกเลยนะคะ เรื่องร้องเพลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร <laughs> เรื่องเต้นค่ะ <laughs> เรื่องเต้นคือว่าคลาสแรก ๆ เลยจะสังเกตเห็นว่าวินนี่นะคะ
ใช
จะมี
วินนี่โรบอท
่
ฝาแฝดนะฝาแฝดกันเต้น <laughs> เต้นท่าแบบตลกตลกอุบาทอุบาทเนี่ยกับแพร แต่ว่าพอพัฒนาการเริ่มขึ้นมานิดนึงนิดนึง เป็นคนเดียวแล้วค่ะ <laughs> ทางอุบาทจะเป็นคนเดียวแพ้เขาขึ้นมาสูงขึ้นแล้วค่ะ
บ้า
ส่วนวินก็ ยังแย่อยู่นะคะ แต่ว่าก็กำลังพยายามปรับปรุงเพราะว่าได้น้องแอนนะคะ แล้วก็นกแล้วก็แพรเนี่ย
เย่
เป็นแรงผลักดันว่าเฮ้ย เราอยู่อันดับสุดท้ายแล้วเหรอไม่ได้ฉันต้อง active แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องเต้นค่ะ
แต่ข้อดีของวินนี่ก็คือวินนี่เป็นคนที่แบบว่าเต้นอาจจะดูแบบ แข็งๆนิดนึงแต่ว่า feel หน้าอะไรเงี้ย
ใช่แต่หน้า
นกว่าแบบวินนี่โอเคมากเลยนะแบบ
ได้ลงมากใช่ เซ็กซี่มาก
สะบัดหัว
ไอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบฉันไม่เต้นแต่ฉันแบบจิกหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยวินนี่จะเป็นสไตล์นี้อะค่ะ
หน้าไว้ก่อน
ก็สำหรับแพ้ที่พัฒนาใช่ไหมคะน้ำหนัก
พัฒนาขึ้นหรือลง
พัฒนาน้ำหนักลง
อืมหืม
หืม
พัฒนาน้ำหนักลงแสดงว่าเราดีขึ้น
ฮะ
เอ้ยพี่เพลง
เออ
แปลว่าลดน้ำหนักได้หลายโล
งงอ่ะ อะไรเนี่ย
ใช่ที่จริงแพรไม่ได้อ้วนนะจริงๆแต่พอเข้ากล้องแล้วเป็นคนขึ้นกล้องอะขึ้นอืด
อืม
<laughs> ก็เลยต้องแบบเร่งลดน้ำหนักนิดนึงไม่นิดแหละพูดไปงั้นอะนิดแบบ5-6 กิโลเลยเพราะแบบพอเราห่วงลดน้ำหนักมากใช่ไหมคะแล้วก็แบบไม่ค่อยได้กินสารอาหารที่ครบถ้วน
ก็
อืม
การเต้นก็
จะไม่มีสติแบบนี้
ใช่
ของแอนนะคะก็เดี๋ยวนะถามเรื่องอะไรนะ
เต้นดีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อพัฒนาการค่ะเรื่องเต้นก็อาจจะมีพวก
พัฒนาการร้องกับเต้น
feeling ค่ะอารมณ์อะไรอย่างนี้แล้วก็เต้นให้มันไม่เหมือนแดนเซอร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะใช่ให้เป็นเหมือนแบบศิลปินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ
ก็ส่วนของวินนี่นะคะ ถ้า จากแต่ก่อนนะคะ ก็เปลี่ยนมากเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกถ้าไปดูนะคะ ย้อนหลังก็คือจะเป็นนักบินนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาเป็นศิลปินแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเราต้องมานั่ง <laughs> ลดหุ่น <laughs> อันนี้คือแบบเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอ เพราะว่ามันต้องขึ้นกล้องน่าจะเป็นอืดมากเป็นหมูเลย
ใช่
<laughs> ค่ะ ก็ต้องดูแลตัวเองรักสวยรักงาม แล้วก็ตรงต่อเวลากลับบ้านไปก็ต้องนอนให้เร็วขึ้น แล้วก็ความสวยความงามอันดับหนึ่งเลยของพวกเรานะคะ เพราะว่าพวกเราต้องดูแลเน้นสุขภาพ เน้นหุ่น หน้าตาบุคลิกภาพ ซึ่งทุกคนก็ต้องดูแลค่ะ ก็ณตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าการเป็นนักร้องตอนนี้พวกเราพร้อมกันแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าดีใจมากที่เรามาถึงจุดนี้ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ เย่ <laughs> ของนกนะคะก็เปลี่ยนไป ในชีวิตเกือบทุกเรื่องเลย เพราะว่าอย่างเรื่องอาหารการกินก็คือต้องควบคุมให้มากขึ้น อย่างสมัยก่อน
ไม่ต้องแล้วมั้ง
แต่ผอมที่สุดในวงแล้วค่ะ
นี่ก็ผอมแล้วอ่ะ
ใช่เอวมดเอวมด
ก็แบบว่าก็ต้องคุมให้มันเท่านี้ ถ้าเกิดเราตามใจปากมากไปกับอายุที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ
ตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
<laughs> เออว่ามันโอ๊ยมันจริงๆเพราะฉะนั้นเรามาเป็นนักร้องเป็นศิลปินตรงนี้ก็คือก็ต้องควบคุมน้ำหนัก
เกินอ่ะ
เราต้องดูดี เพราะถ้าเกิดเราดูไม่ดีก็ไม่มีใครที่เขาอยากจะดูเรา
เออใช่
ใช่ไหม
ก็ถ้าถามว่าเปลี่ยนชีวิตตัวเองไหมก็เปลี่ยนขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยคือถ้าไปโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเวลาตอนเย็นเยอะกว่าตอนนี้เพราะว่าเราพอเลิกเรียนก็ต้องมาซ้อมที่นี่ใช่แล้วเหมือน เวลาที่แบบจะได้อยู่กับเพื่อนหรือว่าเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะน้อยลงกว่าเดิมหน่อยแต่คือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากค่ะเพราะว่าเราก็อยู่กับเพื่อนทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยเรียน8คาบอยู่กัน8ชั่วโมงก็แบบมันก็เยอะแล้วอะแต่พอเราก็มาอยู่นี่มันเหมือนมีความเป็นความรับผิดชอบมากขึ้นตรงต่อเวลามีระเบียบแล้วก็ที่สำคัญดูแลตัวเองค่ะ
ก็ฝากขอบคุณ Shuu Family นะคะที่
เย้
คอยตามดูแล take care เราตลอด
ใช่น่ารักมากๆ
มีขนมมากินแล้วก็แบบอยู่อดทนรอพวกเราแบบถึงมันจะนานแล้วก็จะร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก SMS
อ่าที่
แบบที่เราเห็นทุกอย่างแบบมันจะทำให้เราแบบมีแรงฮึดสู้มาก
มีกำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ต้องขอบคุณอยู่แล้ว อันนี้ทุกเทป อันนี้ทีนี้ขอบคุณแบบคนพิเศษจริง ๆ เป็นคนพิเศษ
ใครอ่ะ
โอ้ย ก็เดี๋ยวค่อยเฉลยชื่อเขาจะเป็นคนที่แบบคอยทำงานแบบช่วยทุกอย่างเลย เพราะว่าแพรไม่ค่อยมีเวลา อยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบบติวหนังสือให้ แล้วแบบพอแพรมีพวกเขาแพรถึงแบบ รอดตายได้ ก็ขอบคุณมุฟมิฟกับจุ๊บจิ๊บนะคะ ที่ช่วยเหลือแพรไม่ปล่อยแพรทิ้ง แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้มากคอยเตือนเรื่องการเรียนเสมอค่ะทำให้ยังรักษาคุณภาพทางการเรียนได้ดีขึ้น 3.7.8 ก็ยังอยู่ตรงนี้ถ้ามุฟมิฟยังอยู่โอ้ยก็เลยอยากขอบคุณ
ไอ้ยะ
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ตอนนี้ก็ทุกคนก็เต้นได้กันแล้วเนาะแต่เหลือรายละเอียดของท่าเต้นค่ะก็อาจจะมีบางคนเต้นไม่เหมือนเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็หมายถึงว่าลายนิดหน่
เราแล้ว
ทุกคนไม่ทุกคนมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อย อะไรไม่ใช่ก็เหลืออาจจะมี
เรานี่แหละ
feeling อะไรอย่างนี้เพราะว่าอาจจะยังซ้อมๆอยู่
feel ลง feeling เดี๋ยวก็ feel ขึ้นบ้าง feel ลงบ้างอะไรอย่างงี้
บ้า
ค่ะก็สำหรับความคืบหน้าของเพลงของพวกเราใช่ไหมคะตอนนี้ก็ถือว่าเราอัดกันเกือบจะเสร็จแล้วนะแล้วจังเหลืออีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ส่วนโดยรวมเนี่ยถ้าเต้นอะไรคือทุกอย่างตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ก็อยู่ที่ความพร้อมเพรียงใช่ไหมแล้วก็อาจจะต้องแบบว่ามีปรับเกี่ยวกับเพลงนิดหน่อยค่ะ